สำบายดีสำบายดีพ่อแม่พี่น้องสำบายดี FC ของสาวหล้าน้อยทุกคนบ่ว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของสาวหล้าน้อยอีกแล้วทุกคนเลยวันนี้สาวหล้าน้อยก็พาทุกคนมาหาทางน้องอ้อเพิ่นเนาะโดยซึ่งสาวหล้าน้อยก็บ่ได้มาหาทางน้องอ้อนี่โดนเลยล่ะทุกคนเลย FC ได้ได้คนก็คิดฮอดคิดถึงเพิ่นเนาะโดยมื้อนี้สาวหล้าน้อยก็เลยสิมาหาน้องอ้อมาถามไถ่เรื่องหัวใจของเพิ่นหรือว่าชีวิตประจำวันของเพิ่นเนาะโดยอะโอเคเนาะทุกคนเนาะ ก่อนเราสิไปหาทางน้องอ้อก็ฝากให้พี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาระน้อยนี่เด้อเพื่อให้สาระน้อยได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปทุกคนเลยอ่ะมันก็สิมีเสียงรบกวนในเด้อทุกคนเด้อเพราะว่าสาระน้อยก็อยู่แคมทางเนาะโดยก็โอเคเนาะไปหาทางน้องอ้อเฮาเลยทุกคนเลย
บายดี
สบายดี
สำบายดีสำบายดี
โดยสบายดี
โดยอ่ะมาพบมาพอกับน้องอ้ออีกครั้งหนึ่งเนาะ
โดนเราได้บ่ได้มาเนาะ
นี่กับข้าวพร้อมกันนะ
แม่นแม่น
สามคนเลยเนาะทุกคน
โดยแม่นแล้ว
เป็นจั่งใดน้องละสบายดีอยู่บ่สวง
สบายดีอยู่
ซ้อมเต้นซ้อมหยังก็คือยังไปปกติบ่หรือว่ายาแล้ว
ก็ไปอยู่
อ่าโดยโดย
อ๋อ คือตั้งแต่อ่าเรียนซ้อมเต้นนี่ออกงานจักเทื่อแล้ว
ยังบ่ได้ออกงานจักเทื่อ
ยังบ่
เพราะว่ายังบ่มีงานเข้า
อืม
อา
โดยโดย
แต่ว่าบุญที่สองใกล้สิฮอดนี่เขาบ่ได้อั่นจ้างเนาะ
วันที่สองก็ที่เข้าสิเข้านี่บ่ก็
แม่น
ยังได้ เพราะว่า เพราะบุญที่สองมันก็เป็นต่างหาก เพราะว่าเขาเจ้าบ่ได้จ้างเด้วงซุมเรา
โดย
อ๋อโดยโดย
ก็ซ้อมไว้เนาะบัดมีงานเราก็
แบบถ้ามีงานมันก็ต้องมีแบบว่าหมอลำ
โอ้
โอ
มันเป็นแบบ
มันก็ต้องมีบ้านคนอื่นไป
้
มีบ้านทางอื่นแล้วเราก็ไป
โดยโดยอ๋อ
ยันว่าซ้อมฟ้อนแบบมาประกวดในงานบุญบ่แม่นบ่
บ่ อันนั้นก็เข้าโรงเรียนพู้นแหละอันนั้นก็ได้
อืม บ่อันนี้คือซ้อมไปอ่ะเป็นหยังก็แดนเซอร์ตามวงบ่
แม่น
เออโดยโดย
แล้วเป็นเป็นอะไรก็คือยังเปิดใจไว้อยู่บ่ปัจจุบันหรือว่าจั่งใดมีคนอ่ามาปิดแล้ว
ยังบ่มีเด้อ
ยังบ่
แต่กี้ว่าสิปิดใจแล้วมาบัดนี้ก็ยังโสดคือเก่า
อืม
เป็นจั่งใดคำว่าอาจสิปิดใจแล้ว
โดยโดย มีคนคุยบ่
ตอนนั้นมีผู้บ่าวเด้ ตอนนี้บ่มีแล้ว
อ๋อ
เป็นจั่งใดคือเลิกไวว่าแท้
โดยโดยเป็นแนวไหนเนาะคือว่าเลิกกันไวแท้
โอ้ยมีมีเรื่องกันเข้าใจผิดอิหยังประมาณนี้แหละ ก็เลยแบบ
อืมโดยโดยเป็นอันผู้บ่าวทางไหนเนาะ
ผู้บ่าวทางฝั่งไทยพู้นแหละ
เออโดยโดย
ลมกันได้จักมื้อจังว่าเลิกลากันน่ะ
สิเข้าเดือนแล้ว
เข้าเดือนแล้วบ่
เดือนปลายแล้ว
อืม
อืม
ก็คือเข้าใจมีเรื่องเข้าใจผิดกันไผเข้าใจผิดไผบัดนี้ทาง
โดย
ฮะ
ฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงเป็นคนเข้าใจผิด
ทางฝ่ายชายเลยเข้าใจผิด
ทางฝ่ายชายอ่าเข้าใจผิด
อืมโดย
เข้าใจผิด
น้อง
โดย
แนวใด
อ่าเรื่องใด
หึ
เข้าใจผิดน้องเรื่องใด
เรื่องอะไรเนาะ
บอกได้บ่
เรื่องเว้าว่าเรามีผู้บ่าวหลายคน แต่เราบ่ได้มีผู้บ่าวหลายคน
เออ โดยโดย
เรามีแต่เพิ่นคนเดียวก็เว้าว่ามีหลายคน
โดย อืม
อีกอย่างใจก็มักเพิ่นไปแล้ว
โอ
โดย โดย
้
เอ
แสดง
ถ้าไผสิเข้ามาก็บ่ได้แหล้วของมักเพิ่นเดะ
อ
อืม
โดยโดย
ของอันน่ะ ศึกษาดูใจกันแล้วเดะ
โดย
อืม โดย โดย
คือเป็นทางเพิ่นบ่เป็นคนเลิกลา
แม่นบ่อันเพิ่นเป็นคนบอกเลิกบ่หรือว่า
เพิ่นเงียบไปเลย
เพิ่นเป็นคนเงียบไป
เออ โดย โดย ก็คือบ่ได้มีคำบอกเลิกเนาะ
แล้วเพิ่น แล้วเพิ่นก็บล็อกแล้วก็บัดนี้มา
อืม
น้องก็แชตไปน้องแชตไปแล้วก็ ตอนตะกี้ยังบ่ได้บล็อก น้องแชตไปเพิ่นก็ เพิ่นก็เข้าไปบล็อกเลย
อ๋อโดยโดย
แต่บัดนี้น้องเข้าไปส่องเบิ่งมื้อนี้เพิ่นก็เข้าไปแก้
โดย โดย คือบล็อกแล้วก็แก้เนาะ เออ เป็นจั่งใดเนาะ ยังคิดฮอดคิดถึงกันอยู่บ่
คิดฮอดหั้นแหละเนาะ
เออ โดยโดย
ถ้าสมมุติว่าเพิ่นอ่าดีขึ้นก็สิดีนำเพิ่นบ่
ดี
อืม
ก็คือใจนี่อะไว้ง่ายก็อยากปักหลักกับผู้นี้แล้ว
โดย
โดย
เพียงแต่ว่าเพิ่นน่ะเข้าใจผิดว่าทางน้องอ่ะอ้อนี่มีผู้บ่าวหลาย
โดย
อื
อื
ม
มเนาะจั่งใด
ก็คือคุยนำกันนะฮอดอันเดือนปลายบ่กับอันคนที่ว่าน้องคิดว่ามาคักนี่นะอืมแล้วก็ว่าสิตกลงปิดใจกับเพิ่นเนาะแต่ว่าเพิ่นก็บล็อกเฟซบล็อกหยังบ่
โดย
เพิ่นใจร้อน
เพิ่
อื
ไปหน่อย
นเพิ่นใจร้อนแล้วเพิ่นก็แก้แล้วตอนนี้ก็
ม
อ๋อ
โดย โดย
คือผู้บ่าวนั่นก็มาจากช่องอยู่บ่
ฮะ
ก็คือเพิ่นรู้จักอ่าน้องอ้อจากช่อง YouTube นี่บ่
เพิ่น
เพิ่นเห็นน้องจากไส
สาวแก้วติดต่อให้
อืม
อ๋อ โดย โดย
เพื่อแบบว่าเนาะเพื่อแบบว่าให้น้องเพิ่นฝากบอกเลยนะ
มาจากช่องเนาะ
โดยแม่น
ว่าเพิ่นน่ะเข้าใจหยังผิดหั้นนะแล้วก็น้องเองก็พร้อมสิปิดใจ
บ่สาวแก้วเลาก็มาสัมภาษณ์น้องแล้ว
อืม
อืม โดย โดย
คือสรุปแล้วตอนนี้ค่ะ อันมีใจให้แต่ทางอ้ายเพิ่นบ่เนี่ย
อื
โดย
อ๋อ
มจั่งใดเนาะ FC ของเรา
แสดงว่าหลายคนนี่ก็อาจจะอกหัก
เออ
คือตอนนี้ก็รอเพิ่นแบบว่า
แม่น
กลับมาคืนดีนำ
แม่น
เออ โดย โดยก็ยังให้โอกาสเพิ่นคือเก่า
โดย
เออ
แล้วแบบว่าเรื่องชื่อเสียงเรียงนามอิหยังนี่ยังบ่บอกบ่
โดย
บอกบ่ได้
อา
บ่ยังบ่ชัดเจนเนาะ
ยังเก็บเป็นความลับอยู่เนาะเออ
โดย
โดยโดย
ถ้าชัดเจนมื้อใดเพิ่นจั่งสิบอก
โดยโดย
พู้นแหละอาจจะเป็นมื้อเพิ่นแบบปิดใจพู้นแหละเนาะปิดใจอ่าค่อยงานเพิ่นหยังพร้อมปิดใจเพื่อเพิ่นนั่นแหละสิออกสื่อได้
โดยโดย
คือตะกี้ก็คบกันโทรหากันดีๆอยู่เนาะแล้วบัดนี้แหละเป็นจั่งใดเพิ่นโทรมาแล้วเจ้าติดสายอื่นบ่เพิ่นก็เลยว่า
บ่ เราบ่ได้เคยติดสาย มีแต่เอื้อยหั้นแหละโทรมา เลาอยากเว้ากับหลานหั้นนะ เพราะว่าเอาหลานเข้ามาหลิ้นบุญแล้วเลาโทรมา
อื
บางทีก็เอื้อยอยากเอื้อยอยาก
ม
อั่น โทรมาเว้ากับหลานหั้นนะ เราก็ออกไปนาตอนนา ตอนหลานอยู่นา
โดยโดยอ่า
บางทีเพิ่นโทรมานี่อาจสายมันอาจจะต่ำกัน
แม่น
แล้วก็คิดว่าทางน้องอ้อนี่ก็ลมผู้บ่าวอิหยังอยู่เนาะก็เลย
โดยแม่นแหละ
บล็อกเลยบ่ถามบ่ได้ถามเลยบ่หรือว่าใด
เพิ่นแก้บล็อกแล้ว เปิดไปเบิ่งแต่เช้านี้
เออ
แน่เนาะลองคุยกันอีกอาจจะเป็นดีกันคือเก่าหั้นแหละ
โดย แสดงว่าเพิ่นก็ยังอันคิดอยู่ได้เนาะอา
โดย เราก็บ่กล้าแชตไป
แบบว่า
บางทีบล็อกอ่าญ้อนความอยากร้าย
เออ
โดยโดยอืม
หลายเนาะ พอพอเซาอยากร้ายก็อ่า
เพราะอีกอย่างก็มีคนไปเว้านั่นนี่หั้นนะ
คือเก่า
แบบมี มีคนไปเว้าแบบว่าเราน่ะคุยผู้บ่าวหลายคนทั้งที่เราน่ะบ่ได้มี
อืมโดยโดย
มีคนไปเป่าหูเพิ่น
โดย
เป็นจั่งใดเนาะผู้ไปเป่าก็เนาะเป็นจั่งใดเด้ย้านได้ลื่นบ่หรือว่าแนวใด
อ่า
สิแม่นแนวนั้นแหละ
หรือว่าเพิ่นเองนี่ก็มักหาทางผู้บ่าวผู้นั้นบ่เนาะ
โดย
ก็ถือว่าทางน้องอ้อมเพิ่นนี่ก็เป็นคนที่แบบว่าอ่าบ่ได้ใช้เวลาในการเบิ่งหลายเนาะหรือว่าเบิ่งโดนก็คือเจอคนที่ใช่ก็คืออยากปิดใจเลยเพิ่นว่าหากแต่ตอนนี้ก็ยังบ่ได้สรุปว่าจะปิดหรือว่าจั่งใดถ้าเบิ่งเพิ่นก่อนเนาะ
โดยแม่นแล้วแหละ โดยอืม
ตอนนี้เพิ่นก็ยังบ่บ่แชตบ่หยังมาหากโพสต์โพสต์ให้แล้ว
เออโดยโดย
ทางน้องอ้อเองก็บ่กล้าที่จะทักไปย้านเพิ่นแบบว่าจั่งใดย้านเพิ่นร้ายย้านเพิ่นรำคาญหรือแนวใด
ย้านเพิ่นรำคาญนะตอนนั้นก็แชตไปเพิ่นก็เลยบล็อกหั้นเดะ
อืมนะครับ
อืมก็เลยตอนนี้ก็เลยยังบ่กล้าเนาะอ่ามีแต่ว่าถ้าให้เพิ่นทักมาหรือว่า <laughs> สิทักไปหาเพิ่นอีกครั้งหนึ่ง
ก็ลองเบิ่งเนาะบ่เสียหายว่าซั่นซะบางทีเพิ่นอาอาจจะรอน้องอ้ออยู่ก็ได้ก็ลองทักเบิ่งสักข้อความหนึ่งอ่าถ้าเพิ่นอ่านแล้วเพิ่นบ่ว่าหยังก็อ่าค่อยคิดไปหยังใหม่เนาะ
โดย โดยอา
อืมเพราะว่ามันก็บ่ได้เสียหายหยังหั้นนะถ้าคิดว่าเราเออสิจมปักหรือว่าสิมีใจให้ผู้นี้แล้วก็ลองทักเบิ่ง
โดย โดยอืม
ก็ FC หลายๆคนเพิ่นก็ทักแชตมาเนาะทางอ่าน้องอ้อหรือว่าสาวอ้อเพิ่นก็บ่ได้ตอบบ่ได้หยังนี่คือ คือหมายความว่าแนวใด
เอ้าอีกอย่างก็น้องแบบ น้องอันน่ะ น้องก็มีเพิ่นคนเดียวแล้วน้องก็บ่อยาก อั่น แบบนอกใจเพิ่นหั้นนะ ผู้ใด ผู้ใดแชตมาน้องก็บ่ได้ บ่ได้ตอบ
อื
ผู้ใดโทรมาน้องก็บ่ได้รับ
ม โดย โดย
บางทีก็แบบ บางทีน้องอยากรับน้องก็รับ น้องบ่อยากรับน้องก็บ่ได้รับ
โดย โดยอา
อันนั้นก็คือเป็นเหตุผลที่ว่าทางเพิ่นก็บ่ค่อยตอบแชตตอบหยังเนาะ
โดย
คือเพิ่นมีคนที่อยู่ในใจแล้วนะทุกคนเลยแต่ว่าตอนนี้นี่ยังบ่พร้อมที่จะออกสื่อออกเสียงเนาะ
โดย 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 หน้าตาเป็นแนวใดเด้เนาะคือเฮ็ดให้น้องอ้อเราอั่น
เพิ่นอายุเด้บอกได้อยู่บ่อายุเพิ่น
โดย
หึ
เออ
อายุเพิ่นประมาณใด
ประมาณสี่สิบสองสี่สิบเอ็ดนี่แหละ
อืม
เออ โดย โดย
คือบอกได้แต่อายุเนาะ
โดย
บอกได้แต่อายุกับอ่าประเทศบ่
โดย
เป็นหนุ่มไทยเนาะว่าแล้วก็
โดย โดยอา
เจ้า ก็คือหนุ่มอื่นทักมาก็บ่ตอบแล้วบ่คุมื้อนี้
ก็บ่ได้ตอบเลย
บ่ได้ตอบเลย
อืม
ถ้าสมมุติว่าเพิ่นทักมาแบบว่าอยากเป็นอ้ายเป็นน้องฮักกันแบบนี้หั้นนะทางน้องแบบแนวใดแบบบ่อยากคุยเลยบ่
ก็อยากคุยคันว่าเป็นอ้ายน้อง
อืม
แต่ก็รักแพงกัน
แม่น
โดยโดย
แต่ว่า
คันว่าแบบผู้บ่าวผู้สาวนี่คือบ่อยากคุยเนาะคันว่าทักมาอยากลม
คือรอจากหนุ่มอ่าที่เพิ่นเข้าใจผิดแหละเนาะอ่าฟังคำตอบจากเพิ่นก่อนว่าเพิ่นสิแนวใดต่อเนาะ
โดย โดย อืม
คือทางน้องอ้อนี่ก็อ่าตั้งใจคือว่าหั้นแหละก็คือจะปิดใจเพื่อเพิ่น
โดย
โดย
แต่ว่าก็มีแนวมาอ่ากั้นขวางว่าซั่นซะเฮ็ดให้เพิ่นเข้าใจผิดเนาะก็อยาก
โดย
โดย
รู้เนาะว่าเพิ่นนั้นหูเบาว่าซั่นซะอ่าคือน้องอ้อว่ามีคนไปเป่าหูเพิ่นอ่าเพิ่นก็อยากหูเบาแหน่จักหน่อย
โดย
ก็มีแต่ถ้าลุ้นนำกันเนาะว่าทั้งสองสองคนระหว่างน้องอ้อกับหนุ่มไทยเพิ่นจะลงเอยกันหรือบ่ก็
โดย
รอรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเนาะ
แม่นแหละเนาะทุกคน
ถ้าเป็นไปได้ก็คืออยากให้อ่าทางอ้ายเพิ่นเนาะกลับมาอ่าง้อน้องอ้อหรือว่าทักมาจักข้อความหนึ่งก็ยังดีทุกคนเลย
โดยแม่นแล้ว
ก็ สิว่าแล้วเราก็เป็นผู้ชายอะนะทุกคนก็ต้องแสดงความแบบว่าเป็น
ผู้ผู้ชายเนาะ
แม่ลูกผู้ชาย
อืม
ถึงว่าเราจะผิดหรือบ่ผิดนี่ก็ขอให้ง้อไว้ก่อนทุกคนเลย
โดยแม่นแล้วล่ะ
เพราะว่าน้องอ้อเพิ่นก็บ่ได้บ่ได้ให้หยังเนาะอ่
แม่น
อื
า
มโดยแม่นแหละ
เพิ่นก็รอท่าอยู่ว่าซั่นซะอ่า
โดย
อืมตอนนี้หารอคำตอบแต่อันจากอ้ายเพิ่นคนเดียวทุกคนทางน้องเพิ่นนี่พร้อมแล้วแต่ว่าถ้าถามทางคุณก่อนเนาะเพราะว่าย้านเพิ่นบ่อยากออกสื่อออกหยังหั้นนะ
เออ โดย โดยแม่นแล้ว
ถ้าเราสิเว้าไปก็ย้านเพิ่นแบบบ่เข้าใจในความคิดของเราอะเนาะ
โดย
โดยโดยอ่า
รอท่าให้ชัดเจนกว่านี้ว่าซั่นซะ
โดยมื้อนี้อั่นทางน้องอ้อกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
ทาง
ยังบ่ได้กินเลยตอนที่
อ๋อเด้อเป็นจั่งใดบ่อยากบ่หรือลดหุ่น
บ่อยาก
หลายนะผู้บ่าวนี่
นะ มาเทื่อใดถามกินข้าวอันเที่ยงนี่น้องอ้อบ่กินจักเทื่อทุกคนเลย
ก็คือทางมีอ่ามื้อนั้นเนาะมื้อวานบ่ก็มีสาวไลเพิ่นมาหาก็คือว่าให้บ่หรือว่าจั่งใด
อืมโดยโดยเป็นแนวใดเนาะ
แม่นบ่
เสียใจแรง
แบบแบบ แบบว่าแบบมันเข้าใจกันนะก็เลยแบบ มันมีความรู้สึกก็เลยแบบไห้ออกมา
อา โดยโดยเออโดยโดย
คืออ้ายคนนี้ค่ะเพิ่นเป็นอ่าฮักแรกบ่
แม่น
โอ้
อืมโดย
แต่พอเพิ่นจังค่อนข้างว่าซีเรียสเนาะทุกคน
นี่แหละทุกคน
ให้ก็แบบจริงจังอะนะ
โดย
เขาจึงเรียกว่าสาวมีใจหักเดีดียวเนาะ
อืม โดย
อืมก็คือถึกสเปคก็คืออยากอ่ะโอบลมจิตใจไปเลยเนาะ
โดยหักแรกก็เจอแบบนี้สำหรับทุกคนเลยฮะจังใดก็
ยังเนาะยังมีหวังอยู่
สู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้
เพราะว่ามันเป็นแค่เรื่องอ่าเข้าใจผิดกันเนาะ
โดย
โดย
อืมบ่ได้คิดให้กัน คือความจริงก็คืออ่าน้องอ้อนี่ก็ก็อยากคุยเพิ่นคนเดียวนั่นแหละเนาะอืมก็มีแต่ว่าคือว่าแหละลมเป่าหูพี่น้องช่วงนี้ลมมันแรงอืม
ลมเป่าหู
ช่วงเวลาที่ว่าโอ้ลมกันเนาะก็คือคุยกันหนึ่งเดือนปลายก็เพิ่นก็ได้ทำการแบบว่าช่วยเหลืออิหยังเข้ามาอยู่บ่
เพิ่นก็ช่วยเหลือ แต่กี้ว่า อั่น
อืม
ถ้าเพิ่นโอนเงินมาอีกบัดนี้น้องก็สิไปซื้อแสงโซลาร์เซลล์พอให้พ่อให้แม่เห็นหุ่ง แล้วก็สิใช้หนี้ให้แม่
อืมโดยโดย
บอกได้บ่ว่าที่ผ่านมาเพิ่นได้ช่วยหยัง
หะ
ที่ผ่านมาเพิ่นได้ช่วยหยังแหน่น้องอ้อ
เพิ่นก็โอนเงินมาให้
อืมโดยโดย
ให้ได้ใช้ได้จ่ายอิหยังหั้นแหละเนาะถ้าว่าเราว่าแล้วก็แล้วแต่เราแล้วเนาะเพิ่นโอนมาแล้วก็ใช้หั้นใช้นี่
โดย
เพราะว่าอันใดจำเป็นบ่จำเป็นก็คือตัวน้องอ้อรู้ดีเนาะอืม
โดย
โดย
การใช้จ่าย
เนาะแชตของข้อยเป็นหยังวะมีเวลามันฮอดเลยอ่าโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ทางเราก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้ก่อนเพราะว่าโอ้ลมกับอ่าน้องออเพิ่นก็เป็นเวลาโดนอีกอย่างเพิ่นก็
โดย โดยแม่น
เวียกต้องไปต่อ
ดู
โดยแม่นแล้ว
เบิ่งนี่ก็คือมีความคิดตลอดเวลานะน้องออเพิ่นนี่
ใจลอยเนาะได้ๆเนาะ
แม่นแม่น
คือตนอ่าก็ตนโตอยู่นี่เนาะแต่ว่าคือหัวใจบ่ได้อยู่นะ
โดยหัวใจเพิ่นไปอยู่นำหนุ่มไทยแล้วเนาะ
อันตัวมันอาจจะอยู่พี่ แต่ว่าใจนี่อาจจะอยู่พุ่นเนาะ
อยู่ฝั่งโน้นเนาะ
โดยโดย
อ่าก็มีแต่ขอขอบใจทั้งอ้อนทั้งอ้อกันเนาะที่เสีย
โดย
โดย
อันเวลามาสั่นซะมาอบรมกับทีมงานเฮา
โดย
อ่ามื้อนี้ก็มีแต่ว่าสิขอจบคลิปไปก่อน
โดย
ก็มารอฟังข่าวดีในมื้อหน้าเนาะกับหนุ่มอ่าปริศนาว่าซั่นซะ
โดย
โดยสบายดีเด้
โดย
อ
สบายดี ก็โอเคเนาะทุกคนเนาะทางสาระน้อยพร้อมทีมงานก็ได้เข้าไปโอบไปร่มน้ำน้องอ้อเพิ่นเป็นที่เอ็มห้อยแล้วเนาะโดยสาระน้อยก็ได้ฮู้อ่าเรื่องราวต่างๆของเพิ่นนั่นแหละทุกคนเลยอ่ะซึ่งตอนนี้น้องก็ยังเปิดอกเปิดใจคือเก่าเนาะทุกคนเลยก็ยังเปิดหาคนคุยคือเก่านั่นแหละทุกคนเลยอ่าน้องก็เคยอ่ะเคยลมกับหนุ่มไทยมาแล้วเนาะเป็นหยังน้องคืออยากคุยก็คือน้องว่าวหั่นแหละทุกคนเลยก็มีอ่าทางหนุ่มไทยเฮานี่นะเข้าใจผิดเนาะ โดยก็อ่ะเฮามาลุ้นกันทุกคนเลยว่าทั้งน้องอ้อกับหนุ่มไทยเฮานี่นะสิลงเอยกันแบบใดเนาะทุกคนเนาะก็ให้กำลังใจเพิ่นทั้งสองฝ่ายเนาะโดยก่อนอื่นก็ขอขอบมุกขอบใจเนาะ FC ทุกคนที่ว่าเบิ่งคลิปของสาวละน้อย ตั้งแต่ต้นจนจบเนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บหมอยได้ความไข้หมอยมีทุกคนเลยปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้อย่างนั้นเนาะโดยก็ขอให้อะหนุ่มไทยหรือว่าสาวลาวก็ขอให้สมหวังเนาะทุกคนเนาะอ่ามื้อนี้สาระน้อยก็สิขอลา ไปก่อนแหละทุกคนเลยเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าเนาะ โดยขอกล่าวคำว่าสำบายดี。